ที่ญี่ปุ่นกันทุกคนในช่วงวันพ่อเนี่ยโรงเรียนบางแห่งจะมีกิจกรรมให้เด็กครับวาดภาพคุณพ่อแล้วนำไปจัดแสดงไว้ในซุปเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นนะเพื่อให้ผู้คนได้ชมกันนะได้เห็นความน่ารักของเด็กๆที่มีต่อพ่อและความอบอุ่นภายในครอบครัวเนาะแต่มันมีอยู่ภาพหนึ่งที่เป็นว่าใครเดินผ่านก็ต้องหยุดมองไม่ใช่เพราะมันสวยหรือเพราะเด็กวาดเก่งแต่เพราะมันหลอน <laughs> หลอนยังบอกไม่ถูกทุกคนคิดภาพทุกคนกำลังเลือกซื้อแตงกวามะเขือเทศผักเพื่อไปทำต้มยำกินที่บ้านแต่พอเดินมาเจอภาพนี้ มูดเปลี่ยนเลยภาพนี้ฮะเป็นภาพใบหน้าของมนุษย์ครับที่มีสัดส่วนที่ผิดเพี้ยนนะตาเบี้ยวปากเอียงสีหน้าแข็งทื่อและมีอะไรบางอย่างที่ชวนให้รู้สึกไม่สบายใจฮะเหมือนกับว่าไอ้ภาพเนี้ยกำลังมองกลับมาตลอดเวลาเว้ยแม้มันจะเป็นแค่ภาพวาดของน้องคนนี้แต่คนที่เห็นภาพนี้หลายคนพูดตรงกันว่ามันให้ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยฮะและคือรู้สึกกลัวแล้วก็หลอนนะเหมือนแบบดูหนังเรื่อง Insidious อยู่ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นฮะตั้งใจวาดพ่อตัวเองแบบนี้มันทำไมไม่มีใครรู้ว่าภาพนี้สะท้อนถึงอะไรหรือว่าความรุนแรงในครอบครัวแบบอาจจะเกิดจากความรุนแรงในครอบครัวที่พ่อเขาเคยแบบว่ากระทำกับเด็กคนนี้และคือน้องแบบโกรธพ่ออะไรวะเนี่ยแต่นั่นแหละฮะมันทำให้คนจำนวนมากที่กำลังเดินเลือกซื้อผักในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมองภาพนี้นานๆไม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่ภาพที่เด็กประถมคนนึงวาดออกมาแบบพ่อตัวเองเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกซื้อผักอยู่แล้วคนเจอภาพนี้ทุกคนจะทำยังไงกับมันฮะเดินผ่านไปหรือว่าแชะไว้แล้วก็ลง story ตัวเองครับ